สื่อการสอนหรือใบงานที่ใส่ข้อมูลไว้ข้างใน แล้วก็มีรูปภาพปิดไว้แบบนี้ทำยังไงมาดูกันครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับทุกคน คลิกไปที่ออกแบบครับ จากนั้นเลือกขนาดสไลด์แบบกำหนดเองนะครับ จากนั้นเลือกขนาดเป็น A4 เลือกเป็นแนวนอน แล้วก็กดตกลงได้เลยครับ จากนั้นทำการแทรกรูปภาพมาใส่ลงไปนะครับทุกคน ผมยกตัวอย่างเป็นรูปสตรอเบอรี่นะครับ ได้รูปภาพมาแล้วคลิกไปที่ครอบตัดนะครับ คลิกจุดสีดำด้านขวามือแล้วลากมาที่กึ่งกลางรูปภาพ จะเป็นการแบ่งครึ่งรูปภาพแบบนี้เลยครับ จากนั้นทำการย้ายรูปภาพมาไว้ทางด้านซ้ายมือสุดของหน้ากระดาษแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการคัดลอกรูปภาพเพิ่มมาอีกรูปหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ไปเลือกที่ครอบตัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกที่จุดสีดำทางด้านซ้ายมือของรูปภาพ ลากยาวไปทางด้านขวามือให้สุดรูปภาพเลยครับทุกคน เราก็จะได้รูปภาพอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ จากนั้นคลิกไปที่แทรกเลือกรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็จะมาวาดลงไปตรงกลางให้มีขนาดความสูงเท่ากับรูปภาพที่เราแบ่งครึ่งไว้แบบนี้เลยครับ ผมจะทำการเติมสีรูปร่างให้เป็นสีขาวนะครับ หรือว่าใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะครับ จากนั้นให้แทรกเส้นตรงมาวาดลงไปตรงกึ่งกลางของหน้าจอแบบนี้เลยครับ เพื่อทำให้ง่ายต่อการพับ แล้วก็จะได้กึ่งกลางพอดีเลยครับทำการเติมสีของเส้นตรงให้เป็นสีเทาอ่อนครับ เสร็จแล้วก็แทรกกล่องข้อความพิมพ์ข้อความใส่ลงไปได้เลยครับ หรือใครจะทำเป็นใบงานเปล่าให้นักเรียน ก็ปริ้นออกมาได้เลยครับ หลังจากปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการพับเลยครับทุกคน พับไม่ยากเลยครับทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะ หลังจากที่เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ใบงานน่ารักน่ารักแบบนี้เลยครับ หรือว่าใครจะเอาไปตัดขอบด้วยก็ได้นะครับทุกคนเพื่อความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายมากเลยครับทุกคนลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ